เพิ่นน่ะใกล้แล้ว แม่บ้านเด้เพิ่นไปแนะนำนะ
อืม
อืม
เพิ่นว่า
แม่เป็นแม่เป็นอาการนี้อย่างปวดเป็นไอสุขภาพเป็นยังไงแม่คือได้กินยาตัวนี้
เป็น โอ้สุขภาพก็ปวดแข้งปวดขามาได้เจ็ดแปดปีมาละ
อืม
อืม
ปวดบ่จะกินยาสูบตามหมู่บ้านนี่ละกินแล้วก็พอไปได้มาได้
อืม
บาดนี้ก็มาเพิ่นเว้าเพิ่นฟังแม่ว่าเว้าเพิ่นฟังว่าเอาตัวนี้ไปกินลองเบิ่งดู
อืม
อืม
ว่าซั่น
อืม
อืม
ก็เลยเอาไปกินก็ดีขึ้นมานี่เด้
โอ้แม่แม่กินจักมือแม่จังค่อยหูจักมีความรู้สึกว่า
อืม
อ่ามีอาการดีขึ้น
กินเริ่มแรกหันเพิ่นหินให้กินกวดอันกระทิงแดงหั่นล่ะบ่เต็มดอกจ้ะแต่ว่าก็รู้จักว่าดีขึ้น
อืม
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 บาดนี้หันเป็นกวดนี่ล่ะ
อืม
กระเจ้าก็ไปกินได้สามมื้อ
อ๋อ
อืม
อืมก็ว่าอาการนี่ว่ามันดีขึ้นหลายเติบแต่ว่าไปได้มาได้แต่กี้มันได้ซักไม้กระเท่าค่ะ
อ๋อ
อืม
อันจักมือแล้วได้ชิมไหมครับเท่า
อืม
ได้สองสามมื้อเลยเด้
โอ้ยสามมื้อนึงโอ้สุดยอดเลยเนาะแม่เนาะ
สุดยอดนี่เด้
บ่เสียดายแม่เท่าตัวบ่
อืม
ก็บ่เสียดายดอกคันย่างได้แล้วก็บ่อยากไปนอนก็หลับได้แล้วอย่างนี้ตะกี้กังวลอยู่ว่าเจ้าของสิบ่เซานะ
อ๋อ อืม
เพราะว่าไปหาหมอตามโรงพยาบาลเพิ่นก็ว่าโรคของยายนี่สิบ่มีโอกาสหาย
เออ
อืม
อันนอกจากยายสิตายแล้วก็เอาไปพร้อมว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับอืม
อ่า
ยายเว้าตรงๆนี่ล่ะโลด
อืมหมอโทษทีครับหมอเพิ่นว่าเป็นโรคหยังครับ
จ้ะ เพิ่นว่าเป็นเก้าเป็นสิบ
อ๋อ
จ้ะ
อืม
บัดนี้ล่ะมากินยาตัวนี้แล้วล่ะ
หมอ
คิดว่าชีวิตสิยืนยาวไปอยู่หั้นนะ
อ๋อไอ้กิน Purina เคดีนี่เนาะ
จ้า
อ๋อ
เออ
อืมก็เอ่อกินกินอืม
ว่าอยากดีเนาะจ้ะแม่ว่าเพิ่นว่าให้กินเทื่อละครึ่งฝาแต่ว่า
ครับ
ดันเทื่อละฝาเอา
ครับอือหือโอ้
โอ้
เออของมัน
เจ็บ
อืม
เจ็บมันปวดจ้าจ้า
แห้งหลายแม่นบ่อ่า
เออโอ้
จ้าอยากดี
อ่า
ประทับใจเนาะ Purina เคดีเนาะถ้าประทับใจยกโป้ผมนะครับโอเค
จ้าจ้า
อ่า
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ